คำเตือน เนื้อหาเหมาะสำหรับผู้ชมที่จะเตรียมสอบกฎหมาย ไม่เช่นนั้นอาจฟังไม่เข้าใจ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Hack a Law นะครับวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำคัดค้านครับคำคัดค้านคืออะไรนะครับคำคัดค้านมาเป็นเอกสารที่เป็นหลักฐานว่าผู้จ่ายนะครับเขาไม่รับรองหรือไม่ใช้เงินตามตั๋วให้กับผู้ทรงครับ โดยคำคัดค้านเนี่ยนะครับเราก็จะมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับว่าคำคัดค้านเนี่ยเราจะใช้เฉพาะกับตั๋วแลกเงินเท่านั้นครับจะไม่มีในตั๋วสัญญาใช้เงิน และก็ไม่มีในเช็คครับแต่ถ้านะครับเป็นตั๋วต่างประเทศนะครับยังคงต้องนำเรื่องของคำคัดค้านเนี่ยไปใช้อยู่ด้วยนะครับ คำถามก็คือคำคัดค้านเนี่ยจำเป็นต้องทำหรือไม่คำตอบคือต้องทำครับตามมาตรา 960 เนี่ยกำหนดไว้เลยว่าต้องทำทั้งกรณีไม่ใช้เงินนะครับหรือกรณีไม่รับรองครับและถ้าไม่ทำตามมาตรา 973 นะครับผู้ทรงจะเสียสิทธิ์ในการไล่เบี้ยครับแต่ยังคงมีสิทธิ์นะครับในการไล่เบี้ยเอาจากผู้รับรองได้เสมอนะครับถ้ามีผู้รับรอง เราก็เลยได้ทิปในเบื้องต้นนะครับว่าคำคัดค้านเนี่ยนะครับใช้เฉพาะกับตั๋วแลกเงินนะครับและหากไม่มีคำคัดค้านนะครับเราจะเสียสิทธิ์ในการไล่เบี้ยครับ แล้วกรณีที่เราไม่ต้องทำคำคัดค้านเนี่ยมีหรือไม่นะครับคำตอบก็คือมีครับนั่นหมายความว่านะครับผู้ทรงจะสามารถไล่เบี้ยได้แม้ไม่มีคำคัดค้านนั่นเองครับแต่จะมีในกรณีใดบ้างอันดับแรกครับก็คือกรณีที่ผู้จ่ายเนี่ยนะครับเขาระบุเอาไว้บนตั๋วเลยนะครับข้อนี้นะครับไม่ต้องทำเพราะมีหลักฐานปรากฏอยู่บนตั๋วอยู่แล้วครับว่าผู้จ่ายปฏิเสธการจ่ายเงินหรือไม่รับรองเอาไว้แล้วครับโดยผู้จ่ายเนี่ยเขาจะเขียนบันทึกไว้ลงบนตั๋วเลยครับว่าไม่จ่ายหรือไม่รับรองครับจึงทำให้ในกรณีนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องทำคำคัดค้านเพื่อเป็นหลักฐานเพิ่มเติมอีกครับและแน่นอนครับย่อมทำให้ผู้ทรงเนี่ยนะครับเขามีสิทธิ์ในตั๋วเงินนะครับสามารถไล่เบี้ยได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีเพียงแค่ตั๋วและไม่ได้ทำคำคัดค้านไว้ก็ยังคงสามารถใช้สิทธิ์ในการไล่เบี้ยเอาจากบุคคลที่ลงลายมือชื่อในตั๋วได้ครับมาดูกรณีที่2ครับที่ไม่ต้องทำคำคัดค้านคือกรณีที่ผู้สั่งจ่ายนะครับลงข้อกำหนดไว้ตั้งแต่ต้นเลยครับว่าไม่ต้องทำคำคัดค้านครับซึ่งหากผู้ทรงไม่ทำเนี่ยนะครับก็สามารถไล่เบี้ยได้ตามปกติครับแต่ถ้าผู้ทรงทำคำคัดค้านมาก็สามารถไล่เบี้ยได้เช่นเดิมครับเพียงแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่ผู้ทรงออกไปในการทำคำคัดค้านนั้นจะไปเรียกไม่ได้เท่านั้นเองครับ ดังนั้นหากผู้ทรงมีตั๋วนะครับแต่ไม่มีคำคัดค้านในกรณีนี้ก็สามารถไล่เบี้ยบุคคลที่ลงลายมือชื่อในตั๋วได้เหมือนเดิมครับ ส่วนกรณีสุดท้ายนะครับอันนี้จะวุ่นวายนิดนึงครับคือกรณีมีคำสั่งของผู้สลักหลังระบุว่าไม่ต้องทำคำคัดค้านครับกรณีนี้นะครับเขาระบุเอาไว้พร้อมกับคำสลักหลังตอนที่มีการโอนตั๋วเลยครับแบ่งออกเป็น2กรณีครับผลที่เกิดขึ้นก็คือถ้าผู้ทรงนะครับไม่ทำคำคัดค้านจริงๆตามคำสั่งของผู้สลักหลังผู้ทรงจะไล่เบี้ยได้เฉพาะคนที่ลงข้อกำหนดว่าไม่ต้องคัดค้านเท่านั้นครับแต่ถ้าทำคำคัดค้านนะครับผู้ทรงจะสามารถไล่เบี้ยได้ทุกคนครับรวมถึงคนที่ลงข้อกำหนดเอาไว้ด้วยเพียงแต่ว่าค่าคัดค้านนั้นก็จะไปเรียกเอาจากคนที่ลงข้อกำหนดไม่ได้เท่านั้นครับ ดังนั้นนะครับจากแผนภาพด้านบนจะเห็นได้ว่านะครับมีคำสั่งของนาย C ครับซึ่งเป็นผู้สักหลังบอกว่าไม่ต้องทำคำคัดค้านครับหากผู้ทรงไม่ทำคำคัดค้านจริงๆก็จะไล่เบี้ยได้เฉพาะนาย C เท่านั้นครับแต่จะไปไล่เบี้ยเอาจากคนอื่นๆไม่ได้ครับส่วนแผนภาพด้านล่างนะครับหากผู้ทรงทำคำคัดค้านจะไล่เบี้ยได้ทุกคนเลยเพียงแค่ค่าทำคำคัดค้านนั้นจะไปเรียกจากนาย C ไม่ได้เท่านั้นครับทำให้เราได้ข้อสรุปเพิ่มเติมว่าผู้สักหลังที่ลงข้อกำหนดนะครับข้อกำหนดนั้นก็จะมีผลเฉพาะกับผู้สักหลังคนนั้นเท่านั้นครับ รวมไปกับของเดิมที่เราได้มาตอนแรกนะครับนั่นก็คือคำคัดค้านจะมีเฉพาะในตั๋วแลกเงินครับและหากเราไม่มีคำคัดค้านก็จะเสียสิทธิ์ในการไล่เบี้ยครับ และนี่ก็คือทริคดีๆที่เรามีให้แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน Hack a Law สำหรับวันนี้สวัสดีครับ